คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยนะคะ แอบใช้ชีวิตยากสุดฤทธิ์เลย เพราะว่าไหนจะต้องควบคุมอาหาร อ่านฉลาก แล้วอาหารบ้านเราเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มเนี่ย โอ้โห น้ำตาลจัดเต็มมากๆ แต่วันนี้ค่ะฝนมี 4 หนทางนะคะ ที่มาบอกนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้ทราบกัน ถ้าสมมติว่าใครทำตาม 4 วิธีนี้แล้วเนี่ย สุขภาพของท่านเนี่ยก็จะดีขึ้น ภูมิต้านทานโรคเบาหวานเนี่ยก็จะมีมากขึ้น นั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่า 4 วิธีนี้มีอะไรบ้าง วิธีที่1นะคะ ลดบริโภคน้ำตาลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยฝนบอกเลยว่าน้ำตาลเนี่ยเยอะมากๆ แต่คนเป็นโรคเบาหวานหรือมีภาวะเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานเนี่ยฝนบอกไว้ได้เลยนะคะว่าการเลี่ยงน้ำตาลนะคะ ไม่ทานน้ำตาลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ถ้าสมมติว่าคนเนี่ยเลี่ยงน้ำตาลไม่ได้เนี่ย เราทานน้ำตาลจากธรรมชาติได้ค่ะ นั่นก็คือน้ำผึ้งนะคะ ไม่แปลกนะคะที่เราจะนำน้ำผึ้งเนี่ยไปใส่ในอาหาร มันทำให้เบาหวานที่จะเกิดขึ้นเนี่ยลดน้อยลงได้นะคะ ส่วนวิธีที่2นะคะ ลดบริโภคนะคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะ โดยหลีกเลี่ยงการทานอาหารที่มีสีขาวค่ะ เช่น งดทานมันฝรั่งนะคะ งดทานข้าว งดทานคุกกี้ อาหารฟาสต์ฟู้ด รวมไปถึงพิซซ่าด้วยนะคะ เพราะพวกนี้ค่ะ เป็นแหล่งบ่อเกิดของโรคเบาหวานทั้งสิ้นเลยนะคะ วิธีที่3ค่ะ เพิ่มปริมาณเส้นใยต่างๆนะคะ ลงไปในอาหาร เช่น ทานสลัดนะคะ ทานยำนะคะ หรือไม่งั้นก็เป็นพวกต้มจืดนะคะ ใส่ผักอัดเข้าไปเยอะๆเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ สลัดเนี่ย น้ำสลัดเนี่ยตัวดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล สิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นไขมันแย่ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ฝนแนะนำให้ดูตรงฉลากเลยค่ะว่า เจ้าน้ำสลัดเนี่ยสกัดมาจากอะไร ฝนแนะนำนะคะ ให้เลือกสกัดจากมะกอกนะคะ แล้วก็องุ่นค่ะ เพราะว่าเจ้าสองตัวนี้เนี่ยเป็นไขมันดีนะคะ อันที่4นะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ เราควรออกกำลังกายนะคะ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าท่านไหนเนี่ยไม่มีเวลาจริงๆนะคะ ฝนแนะนำนะคะ ให้วิ่งจ็อกกิ้งนะคะ 10 นาทีนะคะ อยู่กับที่ หรือไม่งั้นก็เดินเร็วค่ะ เดินขึ้นเดินลงบันไดก็ได้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะ ทำ4วิธีนี้ที่ฝนบอกเนี่ย ฝนรับรองเลยนะคะว่าท่านจะมีภูมิต้านทานโรคเบาหวาน รวมไปถึงภูมิต้านทานโรคอื่นๆได้ค่ะ เริ่มต้นจากตัวเองนะคะ แล้วชีวิตของท่านก็จะอยู่ง่ายขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ ฝนจะมาทำเมนูที่ทุกท่านทานได้ คนเป็นโรคเบาหวานเนี่ยทานได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ นั่นก็คือเมนูมะระขี้นกผัดไข่ เย่ๆ โอเค ฝนจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันแรกนะคะพระเอกของเราก็คือมะระขี้นกค่ะสรรพคุณของเขาเนี่ยเลิศมากนะคะคนที่เป็นโรคเบาหวานความดันรวมไปถึงโรคมะเร็งเนี่ยทานตัวนี้จะดีมากๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะฝนก็จะนำเจ้ามะระขี้นกเนี่ยนะคะไปควานไส้นะคะออกไปก่อนเพราะว่าไส้เขาเนี่ยขมมากๆนะคะแล้วก็ทานไม่ได้ด้วยนะคะแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะฝนจะนำเจ้ามะระขี้นกเนี่ยไปต้มน้ำก่อนนะคะเพื่อลดความขมค่ะพอต้มเสร็จแล้วก็มาน็อกในน้ำเย็นนะคะทำให้เจ้ามะระขี้นกเนี่ยยังคงความกรอบอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนผสมต่อไปนั่นก็คือหอมแดงนะคะเอามาเจียวค่ะเพิ่มความหอมนะคะเจ้าหอมแดงเนี่ยมีสรรพคุณพิเศษก็คือ1ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดนะคะแก้หวัดรวมไปถึง ลดภาวะนะคะการเกิดโรคหัวใจได้ด้วยแต่ถ้าสมมติว่าท่านใดเนี่ยชอบทานกระเทียมนะคะ ก็ใส่กระเทียมแทนเจ้าหัวหอมแดงได้นะคะโอเคส่วนผสมต่อไปนี่ก็คือซีอิ๊วขาวนะคะฝนแนะนำนะคะว่าคนผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานรวมไปถึงผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเนี่ยฝนไม่แนะนำให้ทานน้ำปลานะคะแนะนำให้ทานเป็นซีอิ๊วขาวค่ะจะดีกว่านะคะเพราะว่าหมักจากถั่วเหลืองนะคะหมักจากธัญพืชไม่หมักกับพวกสัตว์นะคะหรือว่าเกลือนั่นเองอันที่สองค่ะก็คือไข่นะคะคือไข่ไก่ค่ะ ส่วนผสมสุดท้ายนะคะนั่นก็คือพริกไทยโอเคเรามาเริ่มกันดีกว่านะคะจะเห็นได้ว่าฝนไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าท่านใดเนี่ยที่บ้านไม่ได้ใช้กระทะเชฟรอนแบบฝนเนี่ยก็สามารถใช้น้ำมันได้แต่ฝนแนะนำให้ใช้น้ำมันมะกอกนะคะหรือว่าน้ำมันที่สกัดมาจากพวก ธัญพืชนะคะพวกองุ่นอาจจะน้ำมันมะกอกอะไรเงี้ยอาจจะมีราคาแพงหน่อยแต่ว่าหนึ่งเขาจะไม่สะสมเป็นไขมันในเส้นเลือดนะคะไขมันที่ได้จากน้ำมันนั้นเนี่ยจะเป็นไขมันดีซึ่งร่างกายสามารถดูดซึมเอาไปใช้เป็นพลังงานได้ค่ะวันนี้ฝนขอเลือกเป็นใช้หัวหอมแดงแล้วกันนะคะเนื่องจากหนึ่ง บางคนเนี่ยไม่ชอบกลิ่นกระเทียมฉุนเราก็เลยใช้เป็นหัวหอมแดงเอาเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ใช้น้ำตาลเลยรสชาติความหวานของหัวหอมแดงเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เมนูนี้หวานขึ้นได้ด้วย โอเค โหดังชายนะคะ กระทะเชฟรอนเนี่ยฝนแนะนำให้มีติดบ้านไว้นะคะ ฝนใช้ไฟกลางนะคะเพราะว่าให้มันสลดนิดนึงมีสีที่ซอฟต์ลงนะคะ เมนูนี้เนี่ยฝนไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะเพราะว่าฝนจะทำให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานได้ดูกันนะคะว่า คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยควรหลีกเลี่ยงน้ำตาลไม่ควรทานน้ำตาลเลย ควร ทานความหวานนะคะจากธรรมชาตินะคะ โอเค ฝนก็จะเตาะไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ ขอเพิ่มไฟอีกนิดนึง โอเค ไข่เริ่มที่จะสุกแล้วเนาะฝนก็จะใส่มะระลงไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ฝนขอน้ำเพิ่มเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันจะได้มีน้ำนะคะ ไว้สำหรับทานกับข้าวได้คลุกคลิกอะค่ะ ไม่งั้นมันจะ แห้งเกินไปนะ โอเค งั้นฝนขออนุญาตนะคะ ใส่น้ำลงไป นิดนึง เพราะว่ามะระขี้นกเนี่ยเขาจะไม่ใช่ผักที่มีน้ำในตัวเยอะนะคะ ไม่เหมือนกับพวกบวบ ถ้าสมมติว่าเป็นบวบเนี่ย เวลาผัดเนี่ยน้ำเขาจะออกมาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นฝนก็เลยต้องเพิ่มน้ำลงไปนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่ซีอิ๊วได้เลยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ประมาณกะดูค่ะ ประมาณ1ช้อนครึ่ง ถ้าบางคนแบบติดทานหวานมากฝนแนะนำให้ เหยาะน้ำผึ้งนะคะ ลงไป มันอาจจะไม่ได้อร่อยเท่ากับ น้ำตาลเนอะ แต่มันก็ทำให้สุขภาพเราดีเราก็ควรเนอะ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ควรใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ ที่ไม่ได้ขัดขาวอะค่ะ แทนน้ำตาลสีขาวแล้วกันเนอะ โอเค พอเราใส่ซีอิ๊วลงไปแล้วนะคะ เราก็เพิ่มความเผ็ดนะคะ ลงไปด้วยเป็น อะไรนะ เดี๋ยวก่อน ตึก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  พริกไทยค่ะ พริกไทย โรยลงไปเลย บางทีคนเราไม่ได้ทำกับข้าวบ่อยนะคะ เราก็นึกชื่อไม่ค่อยออกเหมือนกัน โอเค เราอาจจะเพิ่มคุณค่าทางอาหารลงไปก็ได้นะคะ เช่นอาจจะเพิ่มหัวหอมใหญ่ อาจจะเพิ่ม อะไรนะ มะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย เพิ่มคุณค่าทางอาหารลงไปนะคะ โอเค เสร็จแล้ว ปิดเตาค่ะ ใส่แตงกวาเพิ่มลงไปก็ได้นะคะ แตงกวาก็ทำให้เพิ่มน้ำแล้วก็หวานขึ้น โอเค เห็นไหมคะว่า ไม่มีน้ำเหลือเลย เพราะว่าเจ้าผัดมะระเนี่ย เป็นตัวดูดน้ำเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะมะระขี้นกผัดไข่ของฝนวันนี้นะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ เป็นเมนูเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตนะคะ หรือว่าโรคเบาหวานเนี่ย ทานเมนูนี้ก็จะดีมากๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือว่าถ้า คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะเพิ่มนะคะ คุณค่าทางอาหารลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอกไก่นะคะ หรืออาจจะเป็น กุ้ง อาจจะเป็นเนื้อปลาก็ได้นะคะ สุดแล้วแต่ท่านผู้ชมเนอะ แต่ว่าวันนี้ ถ้าทำตามฝนวันนี้เนี่ยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ทานดีแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ มะระขี้นกผัดไข่ของฝนวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย เมนูเนี้ยเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ความดันนะคะ แล้วก็โรคไต หรือท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะ adapt นะคะเพิ่มคุณค่าทางอาหารลงไปนะคะ อาจจะเป็นแตงกวานะคะ หรืออาจจะเป็น หอมหัวใหญ่เนี่ยเพิ่มความหวานเข้าไปได้นะคะ หรือถ้าสมมติว่าบางคนติดหวานจริงๆเนี่ยฝนแนะนำให้ใส่น้ำผึ้งนะคะ แทนน้ำตาล ถ้ารักสุขภาพต้องหลีกเลี่ยงน้ำตาลนะคะ โอเค เดี๋ยวฝนจะลองมาชิมให้ดูนะคะว่าเจ้ามะระขี้นกเนี่ยที่โหยเขาลือลั่นกันว่าขมเนี่ยพอมาผัดอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะขมขนาดไหน เดี๋ยวลองมาชิมกันดูเลยดีกว่าค่ะ ตึกตึกตึกนี่นะคะ ก็ขมนะคะ แต่ว่าอยู่ในปริมาณที่รับได้ทานได้ค่ะ ป่วยเราอยากสุขภาพดีเราก็ต้องอดทนนะหวานเป็นลมขมเป็นยานะคะ ขมๆเนี่ยค่ะดีมันเด็ดสุดๆเลย โอเคสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็รายการ AU Farm On Air เนี่ย ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมติดตามนะคะ ว่าคลิปหน้าเนี่ยฝนจะมีเมนูและ สรรพคุณสมุนไพรดีๆอะไรมาแนะนำ อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ฝนและรายการ AU Farm ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่วงโบราณท่านว่า
ใครเคยได้ยินเรื่องห้ามกินข้าวเย็นปนกับข้าวร้อนบ้างคะ ถ้ากินเนี่ยก็อาจจะรักษาอะไรไม่หาย ดื้อยานะคะ หรือถ้ากินก่อนออกเดินทางเนี่ยโบราณท่านเชื่อว่าจะทำให้หลงทางนั่นเองนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นกุศโลบายค่ะ คนโบราณเนี่ยจะสื่อให้เราเนี่ยรู้ว่าอย่ากินข้าวเย็นปนกับข้าวร้อน เพราะ เราควรทานข้าวเย็นให้หมดก่อน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเรานำข้าวเย็นกับข้าวร้อนมาผสมกันเนี่ยอาจจะทำให้ข้าวเย็นเนี่ยเสียได้นะคะ เป็นการเสียของ เป็นการฟุ่มเฟือย เป็นการไม่ประหยัดนั่นเองค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่ม Subscribe สีแดงด้านล่างใต้คลิปนี้นะคะ หรือท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยมีคำถามหรือคำแนะนำดีๆก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะฝนจะมาทำเมนูเกี่ยวกับสมุนไพรหรือเมนูชวนหิวอะไรเนี่ยท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับฝนและรายการ AU Farm On Air วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ